สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ลุงก็จะพามารีวิวนะคะ หรือว่าเตรียมรถนะคะ ก่อนส่งมอบอีกหลายคันเลยค่ะ วันนี้มี XLT นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น XLT สีดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแต่งคนละแบบกันนะคะ คันที่จะพามาดูวันนี้ก็เป็นด้านหลังเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นตัว Wildtrak นะคะ อ่าตัวนี้ก็จะใส่ล้อโตมากๆเลยนะคะ เป็นสีเทาดำอันนี้ก็จะเป็นด้านบนของโชว์รูมนะคะ ที่เราเอารถเข้ามาเตรียมนะคะ ให้ลูกค้าสำหรับส่งมอบนั่นเองนะคะมามาดูกัน อันนี้ก็ยกสองนิ้วนะคะ แล้วก็ใส่ล้อโตนะคะ ยางโตแบบนี้เลยนะคะล้อโตพี่ใหญ่นี่นะคะ แล้วก็จะมีออฟเซ็ตลบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะคะ เกียร์อัตโนมัติหก speed นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะหกหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะคะ ก็จะเน้นแบบเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือล้อแม็กนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ มาดูก่อนเลย ตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ซึ่งหล่ออยู่แล้วนะคะ เขาจะตกแต่งด้วยเป็นสีเทากาไฟนั่นเองนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ โลโก้มีเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะคะ แต่จริงๆแล้วสามารถเพิ่มแพ็กเกจได้นะคะอ่ะรังผึ้งค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่าตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ เพิ่มเข้ามาก็คือนี่ครอบไฟนั่นเองนะคะอ่าตัวนี้มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ แปรผันตามการใช้งาน การหักพวงมาลัยนั่นเองนะคะ คันนี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะเลยเนาะ ก็ด้านล่างค่ะมีมาให้ทุกคันเหมือนกันนะคะ ตัวกันชนด้านหน้านะคะ จะเป็นสีโครเมียม ซึ่งตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงด้านล่างมีสองห่วงให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้จะยกสูงมากนะคะ ก็สูงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ก็นี่นะคะ ความสูงจากตัวรถนะคะก็เป็นรถที่ผู้หญิงขับได้ค่ะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีทั้งหก speed สิบ speed เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ อ่าไปเดี๋ยวไปชมล้อแม็กกัน มาค่ะ คันนี้นะคะ ต้องใส่ซุ้มล้อ หก นิ้วเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าแม็กเราเป็นใหญ่นะคะ เป็นของแวมไพร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเลือกเป็นสีดำด้านก็ได้นะคะ หรือว่าสีดำแบบเงาก็ได้ปักหมุดได้นะคะ ก็ลูกค้า request มาเป็นแบบนี้ก็ใส่ให้เลยค่ะ มาค่ะด้านล่างเลย แม็กเลยค่ะ อ่าซีรีส์ยางก่อนนะคะ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางที่ใช้ในการลุยนะคะออฟโรดเลยนะคะ เป็นยาง เอ็ม ที หรือว่ายางมัดนั่นเองนะคะ แล้วก็แม็กค่ะ เป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ ของแวมไพร์ออฟเซ็ตลบเบาๆค่ะอ่าเห็นไหมคะ นี่จับคู่กันมานะคะ ตัวนี้ก็ สายออฟโรดค่ะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ แนะนำให้ใส่ปีกนกโยงนะคะ ปรับองศาเนาะตัวนี้นะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ สมรรถนะการขับขี่เขาก็มาจากเวลาเราแต่งอะค่ะ ก็ต้องมีการใส่ลูกหมากนิดนึงนะคะ กันโคลงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ ช่วงล่างเขาเป็น ปีกนกอิสระสองชั้นอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของเสริมเหล็กกันโคลงมาก็ช่วยได้เยอะ แต่ว่าปีกโยงตัวนี้เออปีกโยงตัวนี้ปีกนกโยง จะช่วยมากขึ้นนะคะ สมรรถนะการขับขี่ดีขึ้นวันนี้คือปวดหัวมากๆเลยค่ะ อากาศร้อนต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดแบบติดๆขัดๆนะ ก็อ่ะขยับมาเลยค่ะ แก้มข้างค่ะ ใจสู้มากๆเลยนะคะ ข้างข้างบนอากาศร้อนมากเลย ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแก้มข้างที่ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตกแต่งสีกาไฟค่ะ เหมือนกันกับตัวรถเลยค่ะ กระจกมองข้างก็ตกแต่งสีกาไฟแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับนี่นะคะ ไฟเลี้ยวติดตรงข้างๆเลยนะคะ เป็นสีส้ม กุญแจไม่ได้เบิกมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูบันไดค่ะ บันไดเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นแล้วก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเอกลักษณ์นะของตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะมีเฉพาะ Wildtrak นะ สี two-tone แบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับไปเป็น Everest เลย อ่า เบ้ามือจับค่ะ Smart Keyless มีมาให้เรียบร้อย ฟิล์มติดเรียบร้อยเลยนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้เป็นเซรามิกนะคะ แล้วก็กันสาดค่ะ เป็นสี่ประตูเลยนะคะ ส่วนราวหลังคา มีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะพอตัว Stormtrak ออกมานะคะ ตัว Wildtrak อะ เริ่มนะคะ ลูกค้าเริ่มมีถามหาละ ถามหาตัว roll bar หรือ sport bar ของ Wildtrak เอ้ยของ Stormtrak เพื่อที่จะมาใส่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ออก XLT ไปนะคะ หรือว่า XL Plus ไปนะคะ มองหา roll bar ของ Wildtrak เตรียมตัวเลยนะคะ เดี๋ยวรุ้ง inbox เข้ามาเลย เดี๋ยวรุ้งจัดหาให้นะคะ ราคาเบาๆ ย่อมเยามากๆนะคะ มา มาดูตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็น signature ของตัว Wildtrak ที่เราทราบกันเลยนะคะ ตัว roll bar ตัวนี้ค่ะ เป็นสี two-tone ค่ะ ตกแต่งสีกาไฟแล้วก็สีโครเมียมแบบนี้ หรือว่าสีนี่แหละแบบสีเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรสี เขาเรียกอะไรนะ metallic อ่ะ เออ นะคะ ตัวนี้ก็ สวยอ่ะแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะคะ คิดไม่ออกวันนี้ไปพูดอะไร อ่ะด้านหลังค่ะ แหนบนะคะ อ่า ก็เรียงเส้นกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ ตัวของ Wildtrak นี่ค่ะ เราเน้นออกมานะคะ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ อ่า ไม่ได้แนะนำให้บรรทุกหนักนะคะ อ่า อันนี้รองรับการเน้นไปในเรื่องของสมรรถนะสมรรถนะการขับขี่นะคะ ว่าแบบมันจะ smooth มันจะนิ่มกว่ารถกระบะ XLT หรือ XL Plus นั่นเองนะคะ เพราะว่าตัว XL Plus หรือ XLT นะคะ หน้าดิสหลังดัมนะคะ มันก็จะ แหนบสำหรับใช้แบบบรรทุกนั่นเองนะคะ ออกแบบมาแบบนั้นนะคะ มาค่ะ ด้านท้ายค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นบันไดมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะคะ อ่าแชทอัพเอ้ยแชสซีกับโช้คอัพนะคะ เราพูดมาหลายคลิปแล้วตอนนี้ไม่ได้พูดเนาะ มาด้านท้ายเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะใส่ข้อไฟท้ายเข้ามานะคะ ไฟด้านท้ายตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนั่นเองนะคะ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยค่ะ สี่จุดนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ส่วนความพิเศษของตัว Ford นะคะ ถ้ามีมาในรถเกรดเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะปั๊มนะคะ ฝาท้ายนี่คือปั๊มมาจากโรงงานเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ แล้วก็โลโก้นะคะ พร้อมกล้องกะระยะจอดนะคะ ตัวนี้ทำงานควบคู่กับหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเลยจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับอะคริลิกนะคะ ที่เป็น Wildtrak เลย อันนี้เรียบร้อยนะคะ หล่อและดุดันมากสั้นๆ แต่ได้ใจความนะคะ ใครนะคะที่อยากจะแต่งเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าถามว่าถ้าใส่ล้อแม็กขนาดนี้คือไม่ใส่ปีกนกได้ไหมแนะนำให้ใส่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะมันมาคู่กันนะคะอ่าแล้วก็ซีรีส์ยางนะคะไอตัว สิบสองเอ่อสามสิบสาม สิบสองจุดห้าเนี่ยมันมีจริงๆมันมีอีกหลายแบบถ้าลูกค้าไม่อยากให้มันถ้าใส่ชุดแต่งอ่าแบบ วิกเตอร์หรือว่าใส่ชุดแต่ง Y ชุดแต่งฮอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซุ้มล้อมันจะใหญ่สามารถใส่แบบสาม สามศูนย์ห้าได้นะคะสองแปดห้าได้หรือว่าอะไรได้หมดเลยนะคะยางใหญ่ใส่ได้นะคะ แต่ถ้าบางคนที่แบบว่าซุ้มล้อเดิมๆแนะนำเป็นสองเจ็ดห้าทับห้าห้านะคะหนึ่ง อาร์ ยี่สิบนะคืออันนั้นไม่ล้นนะคะ ก็จะเสมอกับตัวรถล้นนิดหน่อยนะคะ หรือว่าออฟศูนย์อ่าอันนี้หาข้อมูลมาให้เรียบร้อยนะคะออฟศูนย์จะพอดีมากๆเลยนะคะ โอ้โหเหงื่อแตกเลยเนาะโอ้โหอันนี้ของจริงนะคะ พี่ลองถ่ายข้างบน อันนี้คือแบบว่าบรรยากาศข้างบนนะคะ เวลาช่างเขามาติดตั้งอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากพี่ๆนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้ลุงหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะ แนะนำนะคะเพื่อที่จะได้แบบปรับปรุงให้นะคะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ หน้าเยิ้มไปหมดแล้วนะคะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เบอร์โทรด้านล่างค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า นะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ